สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เสนอ เครื่องขัดขาว ดีไลท์ครับ ดีไลท์นี่เป็น ผลงานของ นวัตกรรมของยนต์ผลดีนะครับ คือเราจับหินโคลนเนี่ย โคนไทยเนี่ยครับ มาขึ้นโต๊ะ ข้างในได้เป็นหินโคลนนะครับ แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ย ก็คือ เดินยางข้างนอกครับเห็นไหม พอเราไม่แล้วก็พวงมาลัยนี่ครับขึ้นหินลงหินใช้หมุนเอาไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง นี่สอง เห็นไหม นี่เดินยางข้างบนนี่อันนี้ ก็ตัวนี้นี่คือ เกวัดลมครับ ว่าลำเป็นยังไงติดลมน้อยลมมาก ตัวนี้ แอมวัดไฟฟ้า ว่าตอนนี้ขาว ความขาวสามสิบเก้าเนี่ยเขากินกี่แอมเรารู้เลยอันนี้ตุ่มเปิดครับอันนี้ตุ่มปิด emergency ครับและตัวนี้นี่ครับออกแบบมาโดยเฉพาะ ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง มือขวาบิดพวงมาลัยมือซ้ายเราเช็คความขาวได้ ครับเราพยายามเก็บรายละเอียด ให้ หินโคลนเนี่ยเป็นหินที่อยู่ในหัวใจของโรงสีไทยเนี่ยตลอดไป ครับถ้าข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ย ผมเคยออกคลิปหนึ่งนะครับข้าวเหนียวช่วยชาตินะครับ เวลานี้โรงสีข้าวเหนียว ภาคเหนือภาคอีสาน กำลังเป็นที่นิยมแล้วขายดีมาก เพราะ ถ้าคุณไปศึกษาหน่อยนะ จะรู้ว่าข้าวเหนียวเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยปลูกได้มากที่สุด และ อร่อยที่สุดครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวเปียกลำไย เป็นไงครับ แค่ฟังก็ น้ำลายไหลแล้วครับข้าวเหนียวทุเรียนครับ นี่ครับ นี่ดีไลท์ ตัวนี้เป็นดีไลท์สองศูนย์นะครับ กำลังผลิต ชั่วโมงละสองตันข้าวกล้อง ครับ ราคาเบาๆครับ แล้วยกไปนี่ติดตั้งได้เลยนะครับ ไปติดตั้งต่อไฟเข้ายึดแน่นปล่อยข้าวได้เลยเพราะข้างในเรามีลูกแก้วกรวยต่างๆครบครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในดูนะครับ นี่ครับ ตามผมมานะครับ นี่อันนี้มอเตอร์ นี่ครับ มอเตอร์ อันนี้ใช้สี่สิบแรงนะครับสำหรับข้าวเหนียวและข้าวมะลิ หอมมะลินะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม เพราะฝางนี่เลยเชียงใหม่เป็นเป็นเป็นร้อยกิโล เนี่ยครับมาทางนี้ตามมาครับ นี่ครับอันนี้ นี่ครับเครื่องหมายคุณภาพของเรา นะครับ ยนต์ผลดีครับ เจ็ดสิบปีแห่งประสบการณ์ นี่ครับทั้งนี้นะครับ นี่ดูรอบตัวเลยนะครับ อันนี้ตัวปรับสายพาน ครับ นี่มาดูตรงนี้ นี่ท่อลำครับ นี่ท่อลำ เราโต๊ะมาข้างล่าง เพื่อสะดวกในการติดตั้ง แล้ว นี่ อันนี้แอม ดิจิตอลแอมมิเตอร์ ครับ ยนต์ผลดีเรา มีนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่ง มาช่วยลงสีข้าวให้ ให้ สะดวกแล้วก็ สีข้าวได้สวยมีกำไร ครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ข้าวเหนียวครับ เป็นที่นิยม แล้วก็หินที่สีข้าวเหนียวได้ดี ก็ต้องหินโคนนี่แหละครับ สีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ ครับ ในโรงสีลูกค้าผมที่ลำพูนนะครับ สี เจ๊กหนอซาภายในนะครับ นี่ครับ เราเปิดฝาออกมาก่อนนะครับ ถอดฝาออกมาอย่างเงี้ย ถอดลงมา แล้วก็ถอดตะแกรงออกครับ อันนี้ตะแกรงนี่เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีแบบโดยเฉพาะมาเลย นี่สั่งได้เลยนะครับ รูทุกอย่างนี่ เนี่ยตัดด้วยระบบ เลเซอร์นะครับ ใช้งานง่าย นี่ลูกแก้วครับ เราพอก ตะกลึง นี่เราหุ้มพลาสติกเพื่อการส่งมอบนะครับ แล้วยางเส้นนี่เราปรับได้นะครับ เนี่ยถอยหลังถอยหน้าได้ เนี่ยตามสูตรเลยครับ เนี่ยเราเดินเดินนอกนี่ครับในขนาดแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดู นี่ลำครับ นี่ข้าว ไอ้ตัวป้อนข้าวของผมนี่นะครับ มันเป็นหมวก เป็นหมวกกลมๆนะครับพีระมิดนะครับ เป็นหมวกกลมๆไม่ใช่พีระมิด พีระมิดเป็นสี่เหลี่ยม เป็นหมวกกลม ที่เขาเรียกว่าหมวกเวียดนามนะครับ อย่างนี้แหละครับ นะ แล้วก็กรวยบนเนี่ยปรับ อัตราการไหลได้ แล้วข้าวเนี่ยเขากล้องเนี่ยจะหมุนเป็นวงกลมนะครับ ลงไปวงกลมทั่วลูกหินทุกช่อง สมัยก่อนนี้ เราไม่มีหมวกกลมๆตัวนี้ ซึ่ง ตัวนี้เราเรียกว่า direct feeder นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของยนต์ผลดีนะครับ ใช้มา สามสิบห้า ปีแล้วครับ พอเราหมุนปุ๊บเนี่ยข้าวมันจะลงเต็ม เต็มวงกลม ทำให้ข้าวสวย จมูกดีมาก โดยเฉพาะข้าวเหนียวนี่ขาว เรียกว่าประทับใจแล้วครับ ถามถ้าสีสี่ครั้งนี่หกสิบบวกครับ ครับอย่าลืมนะครับ เครื่องขัดขาวดีไลท์หลายท่านเคยบอกว่าหินโคนน่ะใช้ดีมาก แต่ติดตั้งยาก เพราะมันต้องตั้งข้างล่าง มีตีนช้าง มีคานยก คานหมุน ทำไมไม่มีคน ทำให้มันสำเร็จรูป นี่แหละครับ ผมทำให้แล้วครับ ตั้งโต๊ะ ต่อไฟ แล้วกดสวิตช์เลยครับ อย่าลืมนะครับ เรามี ดีไลท์นี่ตั้งแต่ขนาด สิบแปด ยี่สิบ นี่แหละครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง แล้วก็ไปถึง สี่สิบสอง ครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ เวลานี้ผมจะ ทดสอบ เครื่องนะครับ เปิดหมุนได้หน่อยครับ นะครับ เริ่มหมุนแล้วนะครับ เครื่องนี้จะหมุน ไปที่ สองพันสองร้อย ฟุตนะครับ รอบ ก็ต้องคำนวณเอาที่มูเล่ แต่ความ ความเร็วเฉพาะเชิงเส้นเนี่ย ต้อง สองพันสองร้อย ฟุตครับ แต่ผมจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับ ปรับยางที่นี่ครับ ปรับนี่นี่ ปรับยางเข้าออก ครับ อันนี้ท่อ นี่ข้าว นี่ลำครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมมอเตอร์ เพราะตอนนี้เราใช้มอเตอร์ข้างนอก ถ้ามอเตอร์ตัวของมันเนี่ย จะได้แอมตัวนี้ อันนี้ emergency และตัวนี้ลมครับ เป็นตัวที่จะบอกว่า ลำเนี่ยตันหรือไม่ตัน ครับ มาตัวนี้พวงมาลัย ขึ้นลง ครับเมื่อกี้นี้ ขึ้นหรือลง นะครับ ปรับได้ตรงนี้ ครับ แล้วเครื่องนิ่งมากนี่ครับมอเตอร์อยู่นี่ครับ มูเล่อยู่ข้างล่างนะครับ มองถ้าไม่เห็นเลย อันนี้เป็นท่อลำตัวแบ่งลมครับทางนี้ครับ ตัวนี้ตัว damper แบ่งลมครับ นะเรา ทำให้เรียบร้อยเลยครับ ครับอย่าลืมนะครับ มอเตอร์อันนี้รอบครับ นี่ก็สำคัญมากครับ รอบหมุนนะ ครับยนต์ผลดีครับ ชื่อนี้คุณมั่นใจ ใส่น็อตตัวหนึ่งอ่า ใส่น็อตตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ ปล่อยข้าวมาก นะครับ ก็หมุนหมุนลง นี่ปล่อยข้าวน้อย แล้วดึงลิ้นออกจะทำงานติดจะทำการสี อ่า อันนี้เราขยับมาหน่อยตรงนี้เราก็ทำการพอดึงลิ้นดึงสุดเลยครับ ดึงออกมาเลย แล้วก็ หมุนโชว์หน่อย นี่ครับเราจะ ปรับปริมาณข้าวด้วยการหมุนเสร็จแล้วก็จำน็อต อัดน็อตไว้